จัดแถวแบบนี้ก่อน ให้มือ ให้มือต่อกัน ยืนให้ตรงนะคะ เอาเอามือลง เอาเด็กๆฟังกติกาก่อนนะวันนี้พี่มีเกมชื่อว่าเกม เกม Tom and Jerry
ฮะ
เด็กๆเคยดูไหมคะ เด็กๆเคยดูหรือยัง Tom and Jerry ใครใครเป็นทอมแล้วทอมคือทอมคืออะไรแล้ว
นี่แมว เจ้าแมว
แมว แมวเชอรี่
หนู
หนูเก่งมากค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่จะให้เด็กๆได้เป็นทั้งทอมเป็นทั้งเชอรี่แล้วก็เป็นทั้งบ้านด้วย
หนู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 ไม่เคยเล่นแล้ว
เดี๋ยวพี่จะมีกติกานะคะว่าเดี๋ยวมีมีเด็กมีมีนักเรียนมีน้องๆเป็นทอมหนึ่งคนเป็นเชอรี่หนึ่งคน แล้วก็เพื่อนที่เหลือต้องช่วยกันเป็นบ้านนะคะ ก็มีกติกาว่าเดี๋ยวเราจะให้
เป็นบ้า
จะให้ จะให้เชอรี่เข้าไปอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ทีนี้
และน้องพัดเป็นเชอรี่
เด็กๆฟังพี่ก่อนเลยเดี๋ยวเด็กๆเล่นเกมไม่ได้
เป็นทอม
แล้วทอม
เป็นเชอรี่เป็นทอม
เด็กๆเงียบก่อนเร็ว เงียบก่อน
น้องพัดเป็นเชอรี่
ค่ะเดี๋ยวพี่จะให้เป็นทุกคนแต่ว่าถ้าไม่เงียบเดี๋ยวพี่ไม่ให้เป็นเด็กๆเงียบก่อน
เป็นทอมเชอรี่ เป็นทอม
ฟังพี่ฟังพี่พูดกติกากติกาให้ฟังก่อนนะคะ แล้วก็เพราะว่าเชอรี่เข้าไปอยู่ในบ้านทอมซึ่งเป็นแมวนะคะ ก็ต้องคอยไล่จับเชอรี่ให้ได้ต้องเข้าพยายามเข้าไปในบ้านให้ได้ แล้วคนที่เป็นบ้านก็ต้องคอย
อย่าให้คืออะไร
คอยระวังอย่าให้ทอมเข้าไปจับเชอรี่ได้ เด็กๆเข้าใจไหมคะ
ก็ เข้าใจแล้วครับ
เลยดังนั้น
ต้องบัง
พี่ขอทอมหนึ่งคนเชอรี่หนึ่งคน
ได้น้องพัดเป็นเชอรี่น้องพัดเป็นทอม
เป็นทอมก่อนเดี๋ยวเด็กๆก็เป็นนะคะ เอาเอาจับมือเป็นวงกลมก่อน เอาที่เอาเหรียญ
น้องพัดเป็นเชอรี่
ใส่กระเป๋าก่อน
เลือกดูไปไปดูจ้า
จับมือนะคะเป็นวงกลม แล้วทีนี้ในเชอรี่ เชอรี่ เชอรี่เข้าไปอยู่ในวงเข้าไปอยู่ในบ้าน
เอาไปเลย
ส่วนทอม ส่วนทอมเดี๋ยวต้อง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 พยายามเข้าไปในบ้านให้ได้นะคะ ต้องเข้าพยายามเข้าไปจับเชอรี่ให้ได้ แล้วคนที่ไปอยู่ในบ้านก็ต้องพยายามอย่าให้ทอมเข้าไปได้นะคะ
ให้เธอเข้ามา
เข้าใจไหมคะ ต้องพยายามพอทอมไม่เข้าทางนี้เด็กๆก็ต้องคอยปิดอย่าให้ทอมเข้าไปนะคะ อ่าเอาเริ่มเลยค่ะ ไอ้ทอมเข้าไปได้ ไอ้ทอมทอมเป็นไงทอมต้องพยายามเข้าไปในบ้านได้ต้องหลอกล่อให้ได้เลย เป็นไงพยายามจับเชอรี่ให้ได้ อ๋อจับไม่ได้จับไม่ได้ ทอมเป็นไงคะทอมวิ่งเลยวิ่งไปจับเชอรี่เลยวิ่งเข้าไปจับเชอรี่วิ่งออกมาข้างนอกบ้าง เอาจับ บ้านวิ่งตามไปเลยบ้านวิ่งไปไปช่วย อย่าวิ่งไปไกลนะคะ เป็นไง ทอมจับไม่ได้เลยทอมจับเชอรี่ก่อนเร็ว เชอรี่ให้ทอมจับอ่ะจับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้วออกมาเชอรี่โดนจับแล้ว
เป็นเชอรี่เป็นเชอรี่
เดี๋ยวพี่ให้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นผมผมเป็นเชอรี่นกเป็นบ้า
เป็นเชอรี่ เป็นบ้านเป็นทอมเป็นทอมอีกไหม
เป็นบ้า
เป็นทอมอีกนะคะอ๋อได้เอาเป็นทอมอีกอ๋อนี่เป็นบ้านผู้หญิงเป็นบ้านเอาผู้หญิงเป็นบ้าน
เป็นเชอรี่ เนี่ยมาแล้วเป็นเชอรี่
เชอรี่เข้าไปข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวทอมจับเชอรี่ให้ได้นะวิ่งจับเลยนะเดี๋ยวเชอรี่วิ่งออกมาข้างนอกบ้านบ้างนะคะ
ไอ้ ลง ไอ้ไอ้
เอาหนึ่งสองสามเริ่มมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
พอทอมจะ
เดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้
จับไม่ได้เลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย จับตัวแม่ได้เลยจับตัวเชอรี่ไป อย่าวิ่งไปไกลนะคะ เอาป้ายวิ่งตามไปบ้าน เชอรี่หยุดได้แล้ว เชอรี่ เชอรี่หยุดได้แล้ว เชอรี่โดนจับเชอรี่โดนจับ หยุดก่อนเลยน้อง เย้คุณจับได้แล้วปรบมือเพื่อนหน่อย เอาเลยเอาปรบมือตัวเองหน่อยทุกคนเก่งมากปรบมือตัวเองเอาเข้าแถวเข้าแถวตรง เข้าแถวเอาต่อแถวค่ะต่อแถวต่อแถวก่อนเลยต่อแถวจากแถวก่อนเหนื่อยไหมคะพรมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เชอรี่เหนื่อยไหม
เหนื่อย
บ้านบ้านเหนื่อยไหมเป็นไงคะสนุกไหมเกมนี้เพียมาเล่น
เหนื่อย สนุก
สนุกนะคะ ค่ะวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมให้น้องเล่นแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปเล่นกับพี่มุกต่อนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ในในพี่มุก
สวัสดี